สวัสดีค่ะทุกคน อรุณสวัสดิ์ค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจุ๊บ Channel เช่นเดิมนะคะ ก็มานั่งดูข่าวค่ะทุกคน ดูข่าวช่องสาม ช่องเนชั่น เหมือนเดิมกับปกติของป้าจุ๊บช่วงเช้าๆ ก็จะประมาณนี้ทุกวันนั่งดื่มกาแฟ นั่งดื่มกาแฟดำ น้ำผึ้งผสมมะนาว แล้วก็เปิดดูคลิปต่างๆของคนทางบ้านกกอกเนาะ เพราะเราทำ YouTube เกี่ยวกับชีวิตของคนที่นั่น แล้วก็ดูคลิปเมียฝรั่งหลายๆช่อง แล้วก็หันมาคิดถึงตัวเองที่ดูคลิปเมียฝรั่งต่างๆ เพราะว่าป้าจุ๊บแบบคบกับฝรั่งอยู่เนาะ ยังตัดสินใจอยู่ว่า จะไปดีหรือไม่ไปดี เพราะว่าท่าทางมันจะเรื่องเยอะเหลือเกิน แล้วช่วงนี้เป็นช่วงโควิด จะเดินทางไปทำโน่นนี่นั่นมันก็ลำบากยุ่งยาก อย่างฝรั่งที่คบกันอยู่ทุกวันนี้ก็คนประเทศเซอร์เบียเนาะ สถานทูตเขาไม่ได้อยู่ในประเทศไทย มันอยู่ประเทศอินโดนีเซีย จะสมัครจะขอ <coughs> จะขอวีซ่ามันก็ยุ่งยากต้องขอผ่านอีเมล ผ่านทางอีเมล ส่งไปทางอินโดนีเซีย มันก็มีเอเจนต์ทำให้อยู่หรอก แต่ว่ามันช่วงนี้มันก็เป็นอะไรที่ยุ่งยาก เพราะว่ามันติดโควิด มานึกๆเนาะ โอ้ กว่าจะได้เป็นมาดาม ช่างยากเย็นเหลือเกิน มาดาม เมียฝรั่ง กำลังคิดอยู่เนี่ยจะจะไปต่อหรือจะถอยดี ลุงฝรั่งเองเขาก็ภาษาอังกฤษเขาก็ไม่ค่อยเก่ง เราเองก็ไม่ค่อยเก่ง อีกอย่างมันก็มีหลายๆอย่างที่ทำให้เราเองก็ยังไม่พร้อมที่จะเดินทางไป ถึงแม้ว่าเขาจะบอกว่าเขาจะช่วยทุกอย่างค่าใช้จ่าย แต่มันก็ยังยุ่งยากอยู่ดี เพราะว่ามันติดโควิดอย่างเดียว ก็คิดคิดอยู่ค่ะทุกคน ใจถามว่าใจอยากไปไหมอยากไป แต่ณสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย มันทำให้เราไปไหนลำบาก เดินทางก็ยุ่งยาก ทุกอย่างลำบากติดขัดไปหมด เลยมาคิดสะท้อนถึงชีวิตตัวเอง กว่าจะได้เป็นมาดาม จะได้เป็นไหมเนาะ เจอฝรั่งมาหลายคน แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ไม่ได้ไปไม่ได้สมหวังสักที คนที่เรา คนที่เขาเปย์ให้เราจริงๆ เราก็ไม่เลือกเขา โอ้ยชีวิตชีวิต ตอนนี้มันก็ เกิน เกินวัยแล้วเนาะอายุมากขึ้นแล้วอ่ะห้าสิบต้นๆแล้วมันก็จะทำอะไรก็ลำบาก แค่นี้ก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวมาคุยกันต่อนะคะคุณยายตื่นแล้ว เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะทุกคน